แล้วก็คนเริ่มหลังครับจะได้ Energy Marker เพิ่มหนึ่งใบ แต่เมื่อใช้เสร็จแล้วจะเอาออกนอกเกมนะครับ
อ๋อ
แล้วก็การ์ดใบนี้นะว่าเป็นสีแดงเพราะ leader ของผมโงกุลเป็นสีแดง
อ๋อนับตามสี leader นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับผม
ผมขอแปลงร่างเบจิต้าครับผม life ผมสี่ใบแล้วครับ แปลงร่างครับผม เอาไว้ เป็นเบจิต้าอีกหนึ่งร่างครับผม เป็นซุปเปอร์ไซย่านะฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม เวลา awake
เมื่อโจมตีครับ ถ้าผมมี life สี่ต่ำกว่า ผมขอบ้างแปลงร่างครับ Awaken ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
ตีสองหมื่นตีสองหมื่นแต่ผมตีสามหมื่นห้านะฮะ
ตีแรงจังเลย
double strike โจมตีใส่ leader
นี่คืออะไรเขาปิดเกมไฮโลผมแล้ว
ใช่ผมไฮโลใส่คุณแล้ว
ไม่นะ นี้ผมทำอะไรได้บ้าง
Dragonball Super Card Game Fusion World
สวัสดีครับ ผมกัปตันปอ
และผมกัปตันไม้
วันนี้เราจะมาเล่นการ์ดเกม Dragon Ball Super Card Game Fusion World อ่า
เป็นการ์ดเกมใหม่จากทางบันไดนั่นเองนะครับผม
ใช่ครับผมจะออกวางจำหน่ายในช่วงเดือนสองของปีหน้านั่นเองนะครับผม
อืมก็ใกล้มาแล้วเนาะ
ใช่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว ที ดี นะฮะ เป็น Sample นะครับผม เป็นตัวสอนเล่นแล้วกัน
ใช่ทดลองตัวทดลองเล่น
ใช่ครับ โดยวันนี้นะฮะ เราก็มีกระดาษกระดานนะครับผม แต่ว่าถ้าเทียบดูนะครับ มันเล็กไปนะครับ เราก็เลยขยายบน playmat แล้วกัน
อือฮึ
โดยที่ก็เรามาเริ่มอธิบายช่องก่อนแล้วกันเนาะ
ครับผม
อ่าโอเค เดี๋ยวให้ดูฝั่งกัปตันไม้นะครับ ก็มี leader นะครับผม อยู่มุมบนซ้ายนะครับ
ใช่
ผมขอเทียบอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็มี Battle Area ครับผมที่อยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้เอา deck
ใช่อยู่จะอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ อันนี้เอา deck ออกไปก่อนนะ
อ่า
ใช่ครับ เราก็จะมีตรงนี้ครับผม เป็นวาง character กี่ตัวก็ได้
อ๋อ infinity
ใช่ครับ เยอะมาก แล้วก็มี deck นะฮะ แล้วก็มี drop อยู่ข้างหลังนะครับผม
ใช่มี drop อยู่ตรงนี้
อ่า deck กับ drop แล้วก็ life นะครับผมจะอยู่ข้างใต้ leader นี้นะ
ใต้ leader ตรงนี้ครับผม
ใช่ครับ แล้วก็มี Energy Area ด้วย ก็จะอยู่ข้างล่าง ก็คือเป็นสามแถว
ครับผม
อ่า ก็แบ่งช่องไป
แล้วก็จะมี combo area จะอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับ
อืม
ก็ทีละอย่างนะครับผม Battle Area ก็เป็นวาง character อยู่ข้างหน้า เอาไว้โจมตีป้องกัน หรือทำเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่ ก็คืออยู่ข้างหน้าเป็น character
อ่าเขาเรียกว่า Battle Area
อ่า ใช่ครับ แล้วก็ Combo Area ครับผม ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ใช้บวกพลัง ถ้าใครเคยเล่นวันพีซมาก็จะมี feel เหมือนเวลาตีไปแล้วอีกฝ่ายต้องป้องกันคือใช้ shield ป้องกันก็คือจะลงช่องนี้ฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเกมนี้จะสามารถบวกพลังจอนโจมตีได้อีกด้วย
อ่าเป็นการ combo นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ Energy Line ครับผม ก็จะเป็นส่วนเอาไว้ทำ Energy ครับผม จะได้ลงตัวใหญ่ๆได้นั่นเองนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย ปล่อยชุบหาคู่เริ่มก่อน
ชุบ
อื้อ
ชุบ อืมผมเริ่มก่อนสินะ
เริ่มหลังแต่ว่าสับเด็กก่อนละกัน จากนั้นเราจั่วการ์ดกันคนละหกใบ
อืมหกใบเลย
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าหก
หก
ถ้าไม่พอใจสามารถเอามือทั้งหมดเก็บใต้กองและจั่วใหม่อีกหนึ่งครั้ง สับกองฮะ แล้วก็จั่วใหม่ครับผม
นี่คุณไม่พอใจกับมือใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเปิดมานี่คือคอร์สผมบิ๊กเบิ้มมากเลยฮะ
งั้นผมไปด้วยครับ
โอเคฮะ สับเรียบร้อยฮะ เป็นมือเสร็จแล้วจั่วการ์ดหกใบ จั่วเท่าเดิมฮะไม่มีลดแล้วก็เอา top deck ครับเป็น life ครับผมมีถึงแปดใบ ใครเป็น life ศูนย์ก่อนคนนั้นแพ้ฮะ โอเค
ผมขอจัดวาง life แป๊บหนึ่ง
ได้เลยครับ
ทะลุหลอดมาก
จริงครับ
นี่ life ผมประมาณนี้แล้วกัน
เชิญเลยครับกัปตันไม้
คนเริ่มก่อนจะไม่ได้จั่วครับ
ครับ
แล้วก็ผมสามารถวางการ์ดหนึ่งใบไว้ในช่อง Energy ครับผม ก็จะเป็นพลังงานที่เอาไว้เล่นนั่นเองนะฮะ
ลงได้ turn ละหนึ่งใบ
ใช่ครับผม แล้วก็ผมขอเอา จอมมารบูครับผมไปเป็น Energy
โอเคครับ
จากนั้นผมขอลงโกเทนครับผม
ได้ครับ
ผ่าน turn ครับ โจมตีไม่ได้ครับผมคนแรก
โอ้ เข้า turn ของผมครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อ่า คนเริ่มหลังได้จั่วสินะ
เอามือหนึ่งใบเป็น Energy ผมเอา เอาพิกโกโลครับไปเป็น Energy ครับวางความแล้วก็คนเริ่มหลังครับจะได้ Energy Marker เพิ่มหนึ่งใบแต่เมื่อใช้เสร็จแล้วจะเอาออกนอกเกมนะครับแล้วก็การ์ดใบนี้นะว่าเป็นสีแดงเพราะ
อ๋อ
leader ของผมโงกุลเป็นสีแดง
อ๋อ นับตามสี leader นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับผมแล้วคนเริ่มหลังสามารถโจมตีได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม
โอเค ผมขอเอาโงกุลครับโจมตีเบจิต้าครับ leader
ครับผม
skill ครับเมื่อโจมตีจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ผมขอรับด้วย life ครับผม life จะกลับขึ้นมือนะครับ นี่
ได้ครับ จากนั้นผมขอลงผู้เฒ่าเต่าครับผมจ่ายหนึ่ง energy ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค ผมมีเท่านี้ครับผมจบ turn แล้ว
อืม turn ของผมแล้วสินะ เขา turn จั่ว ชาร์จ energy หนึ่งใบ ผมขอเอาเบจิต้าโจมตีใส่โกคูเออหยิบไม่ขึ้น นี่โจมตีครับผมหนึ่งหมื่นห้าจั่วการ์ดหนึ่งใบ
หนึ่งหมื่นห้าขอแค่ห้าพันเท่านั้น
ใช่แล้ว
เกมนี้ครับในช่วงโดนเตะครับผมหรือเป็น combo นะครับผม ผมสามารถเอาคนนี้นะฮะที่ในสภาพตั้งครับในสภาพ active นะเอาไปช่วยบวกพลังได้นะครับทำเลยครับ
อืม
บวกพลัง ห้าพัน ครับ
โอเคครับผม
ก็จะเป็นโงกุลยืน สองหมื่น ครับผม
หรือว่าจะใช้จากมือก็ได้นะครับผม โดยเชียวจะนับรวมตรงนี้นะครับ ตรงข้างนี่ครับผม
อ่าใช่ครับที่ผม
ค่าพลัง
ที่ผมบิดข้างนะฮะ
ใช่ครับผม
กันครับ ห้าพัน
กันเป็นสองหมื่นเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ผมขอเอาโกเทนโจมตีใส่โกคูครับผม หนึ่งหมื่นห้า
ผมขอไม่ป้องกัน รับครับหนึ่ง life
และผมขอลงโกเทนไว้อีกหนึ่งใบ เสียดายไม่มีคอสองเลยผ่าน turn เพียงเท่านี้ครับผม
โอเคครับ เข้า turn ครับ stand ครับ and draw ครับ เอามือหนึ่งใบเป็น Energy ผมเอา หมายเลขสิบแปดแล้วกันเป็น Energy ครับ จากนั้นครับผมลงครับคอร์สหนึ่งวิสลงมาลบ ห้าพัน
อ่าโกเทนเหลือหนึ่งหมื่นนะครับผม
จริงครับ ลงอีกครับวิสลบอีก ห้าพัน
เหลือห้าพันแล้ว
จากจากนั้นครับเอาวิสครับโจมตี ห้าพันเท่านั้น
ไม่นะ ระเบิดก็ได้ครับ
โอเคครับจากนั้นครับโงกุลครับโจมตีที่ leader ครับ skill ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ
รับด้วย ride ครับผม ขึ้นมือ
โอเคครับผมจบ turn แล้ว
Stand and draw ปึ๊บ แล้วก็ชาร์จ Energy หนึ่งใบ
ได้เลย
ผมขอชาร์จด้วยพิกโกโล
โอเค
แล้วก็เบจิต้าโจมตีก่อนเลย โจมตีใส่ leader ครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน จั่วหนึ่ง ผมขอไม่ใช้ combo ครับผม
ผมขอรับก่อนแล้วกันรับครับอือหนึ่ง life ครับ
แล้วก็โกเทนโจมตีใส่ leader
โจมตีใส่ leader
ขอห้าพัน
ห้าพันอีกแล้ว
ใช่
จังหวะนี้แหละครับวิสทำงานครับ
เอาไปกาดสินะ
ใช่ครับลง combo area ครับบวกหนึ่งหมื่น
โอเคครับผม แล้วผมขอลงโกเทนคูดครับผมที่เป็นคอสสาม
โอเคครับ
จ่ายสาม ก็จะตีเลยไหม โจมตีเลยครับ สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
โจมตีไปที่ leader โอ้ผมหมุนหลายฝั่งแล้วเกิน
อันนี้ไม่ไหวกันไม่ไหวรับรับครับ
โอเคครับ ผมผ่าน turn เพียงเท่านี้
ขอเธอครับผมครับ stand and draw ฮะเอามือหนึ่งใบเป็น Energy ครับผมผมเอาใบนี้ฮะ
นี่คุณยังไม่ใช้ Energy พิเศษเลยอย่างนั้นเหรอ
เบจิต้า ผมขอดองไว้ก่อนฮะไปครับโอกุลครับโจมตีครับที่ leader ครับ skill ครับเมื่อโจมตีจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ผมรับด้วยพลังชีวิตครับผม
โอเคครับจากนั้นครับผมลงครับฟรีเซอร์ผมใช้แล้วสี่ Energy โอเคครับเอาออกนอกเกมครับเหลือสาม
ฟรีเซอร์
Energy ใส่เลยจู่โจมครับ สามหมื่น ครับโจมตีครับ leader
Leader ผมขอรับครับผม
ใช่ครับ
กลับขึ้นมือ
จบเธอแล้ว
คุณโดนผมแน่ stand ครับผม
ครับผม
and draw
ผมมีมืออยู่แปดใบแต่เกมนี้มือถือได้ไม่จำกัด
โอเคครับ
เอ้ยผมมีเก้าใบ
มีเก้าใบ
นี่
โอเค ผมขอ นำโกเทนคูดไปชาร์จครับผม
ได้เลย
จากนั้นเข้า main phase ผมขอแปลงร่างเบจิต้าครับผม life ผมสี่ใบแล้วครับ แปลงร่างครับผม Awake เป็นเบจิต้าอีกหนึ่งร่างครับผม เป็นซูเปอร์ไซย่านะฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผมเวลา Awake แล้วก็ผมทำอะไรต่อดี ฟรีเซอร์สามหมื่น
ใช่ครับ ยอมลงฟรีเซอร์เพราะ body มันเยอะฮะสามหมื่นเลย แต่เป็นวานิลาครับ
โอเคครับผมขอโกเทนคูสโจมตีใส่โงกุลครับ
ขอตั้งหมื่นห้า
ขอหมื่นห้าเป็นสามหมื่น
รับด้วยไร
ผมขอลงบูมาก่อนครับ จ่ายหนึ่งครับ
โอเค
แล้วก็ใช้ Final Flash
ครับผม
skill ครับผมบอกว่าถ้ามือผมมีเจ็ดใบหรือต่ำกว่านี่เจ็ด
มีมือกี่ใบ
เจ็ดใบพอดี
เจ็ดใบพอดีโอเค
คอสจะลบหนึ่งครับผม ลบหนึ่งสีฟ้าก็จะเป็นจ่ายแค่หนึ่ง
โอเค
ทิ้งมือหนึ่งครับผม ผมขอทิ้งโกคู แล้วก็นำ battle card ของฝ่ายเข้าที่มี cost ห้าหรือต่ำกว่าหนึ่งใบกลับเข้าใต้กองไปเลยพิเซอร์
เออไม่นะฟรีเซอร์
ปึ๊บ จากนั้นเบจิต้าเข้าเงื่อนไขแล้วครับ กด skill ครับผม ถ้ามือผมมีเจ็ดใบหรือต่ำกว่า นี่มีหกใบ
โอเคครับ
บวก หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับผม สามหมื่นห้าพัน โจมตีใส่โกคูครับ
สามหมื่นห้า
Awake ไหมครับผม อ่าจั่วการ์ดหนึ่งใบก่อน เมื่อโจมตี ต้อง Awake แน่นอน
เมื่อโดนตีครับ ถ้าผมมี life สี่ต่ำกว่า ผมขอบ้างแปลงร่างครับ Awaken ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ยืนสองหมื่น
ตีสองหมื่นแต่ผมตีสามหมื่นห้านะฮะ
ตีแรงจังเลย แต่จังหวะนี้ไม่ได้หรอกนะ ผมขอใช้ ชิน ชินนะฮะ เป็นการ์ดพิเศษนะครับผม จะใส่ใน deck ได้แค่สี่ใบ คือเขาติด text super combo นะครับผม แล้วก็มี text auto ครับ turn คู่แข่ง ถ้า leader ของเรานะครับ เป็นสีแดง เมื่อใช้การ์ดใบนี้จากมือครับ จะบวกอีก หนึ่งหมื่น ก็จะเท่ากับใบนี้เท่ากับชิว สองหมื่น เป็นชิว ยืนเป็น สี่หมื่น
เขากาดสี่หมื่นอย่างนั้นเหรอ
ใช่เลย กาโต
แล้วก็ผมขอลงทั้งครับ
ได้ครับ
โจการ์ดหนึ่งใบครับมาลง
ได้ครับ
แล้วก็ขอเอาโกเทนโจมตีครับ โจมตีไม่ถึงแต่ผมขอใช้ combo ครับพิโกโลบวกอีก ห้าพัน เป็น สองหมื่น ขอ ห้าพัน ครับ
เอ้ย ไม่นะ โดนไถมือ ผมส่งวิสไปแล้วกันครับวิส
โอเคครับ ผมขอจบ turn เพียงเท่านี้
โอเคครับ เข้า turn ของผมครับ stand ครับ draw เอามือหนึ่งใบไปเป็น Energy เอามือหนึ่งใบ นี่ฮะ เบจิต้าพลังมันหมื่นห้าตีไม่ถึง จากนั้นครับ ผมบุกครับ ผม ผมจะบุก ลงครับ หมายเลขสิบแปด
โจมตีสองหมื่น
ใช่ครับ ไปเลยครับ โงกุลครับ โจมตีฮะสองหมื่นครับ skill ครับ เมื่อโจมตีบวกพลังคนหนึ่งได้ห้าพันฮะ บวก battle card ใบนี้ห้าพันเมื่อตีโจหนึ่งครับจั่ว
โงกุลสองหมื่น
ใช่ครับ
ผมขอเอาทั้งที่สภาพ active อยู่ intercept ครับ นี่
โอเค
เอามากาดในช่อง combo บวกห้าพันเป็นสองหมื่นห้า
ได้ครับ
อันนี้เอาออกก่อน
จากนั้นครับ ไปเลยครับ หมายเลขสิบแปดโจมตีครับ leader สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพัน
ของหนึ่งหมื่น
ผมขอรับด้วยพลังชีวิต ปึ๊บ ไม่มีอะไรครับ
จ่ายหนึ่งครับ ลงครับ
รู้เท่าเต่า
ใช่ครับ ผู้เต่าเต่า ลงมาครับ จั่วหนึ่งใบ โอเค เอ่อ ผมมีเท่านี้ครับ จบ turn แล้วครับ
อ้าว turn ผมสินะ
ใช่ครับ
Stand and draw มาแล้ว มาสักทีครับผม
อะไรมาแล้ว
ผมขอชาร์จ Energy ก่อน
ได้เลย
เอา โงกุล ไปชาร์จเป็น Energy ครับ ตอนนี้ผมห้า Energy แล้ว
โอเคครับ
ผมขอ เอาโกเทนคูโจมตีใส่หมายเลขสิบแปด
ไม่นะ โดนตีข้าง
ขอหมื่นครับผม
ให้ครับ หวง ไปครับ กันครับ หนึ่งหมื่น
โอเคครับ แล้วก็กด skill เบจิต้าครับ มือเจ็ดหรือต่ำกว่าครับ เจ็ดใบพอดี
ได้ครับ
บวกหมื่นห้า สามหมื่นห้า ตีใส่โงกุลครับ
สามหมื่นห้า
จั่วหนึ่ง
แรงเกินไปแล้ว รับด้วยพลังชีพครับ ไลท์นั่นเอง <laughs> รับครับ
โอเคครับ เขารับด้วยพลังชีพ ผมขอลงเบจิต้า
โอ้
ตัวใหญ่ครับ จ่ายห้าครับผม
ครับ
ห้าใบ skill ครับ เมื่อลงสนามครับผม ถ้า leader ของเราเป็นสีฟ้าครับผมนำ cost สี่หรือต่ำกว่าของฝ่ายตรงข้ามกลับเข้าใต้กองไปเลยหมายเลขสิบแปด
เออไม่ไม่เอาพูดเท่าเต่าเหรอครับ
ไม่ครับผม
เออ
ผมให้คุณมี shield ห้าพันยังอยู่
โอเคครับ
นี่ผมเอาเบจิต้าโจมตีเลย สามหมื่นห้าพันครับผม มี double strike ครับผม
ผมไม่ยอมหรอกนะ ผมใช้พลังขึ้นเต่าจ่ายหนึ่งจี้ครับ เมื่อโจมตีครับผม อ่า เป็นเมื่อ battle ครับผม จะบวกพลัง หนึ่งหมื่นห้าพันฮะ
บวกหนึ่งหมื่นห้า
แล้วก็ลบ battle card อีกฝ่ายหนึ่งใบลบห้าพันครับ ลบ อืม สามหมื่นห้าพันไม่พอ ลบห้าพันครับ นี
โอ้โห
่ อ๋อ อันนี้มาขอนี้โอเค
ไม่ใช่
ลบห้าห้าพัน
อ่าก็พอดีครับ
การครับ เรียบร้อย
อืม ผมขอจบ turn เพียงเท่านี้ก่อนครับ
โอเคครับ
เอาลูกเต๋าออก
ขอ turn ครับ stand ครับเยอะฮะเยอะเต็มไปหมดแล้ว กลับหัวนะฮะ Energy
<laughs>
จั่วกันหนึ่งใบครับ โอเคเข้ามาแล้วเจ้าชายของผม โอเคครับเอามาหนึ่งใบเป็น Energy ครับ หมายเลข สิบเจ็ด โอเค
คุณจะทำอะไรผม
เขาน่าน่าจะไม่ยอมให้ผมง่ายๆผมขอ ใจหนึ่งลงวิส ลบพลังห้าพัน
ฮะคุณจะจัดการเบจิต้าผมอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนแล้วก็รับไปเลยพลังขึ้นเต่าก๊อต แบบก๊อต
นะครับจ่ายสองทำอะไรได้
ความสามารถครับถ้าเราไม่มี battle card อยู่นะครับจะลบหนึ่งนะฮะแต่ว่าพอดีมีบอร์ดสองตัว
มีมีเยอะครับ
ใช่ครับก็เลยต้องจ่ายเต็มแล้วก็ลบพลัง สามหมื่น แล้วก็ เค โอ ทิ้งครับ ลบอีก สามหมื่น
เออเบจิต้า
โดนวิทลบ ห้าพัน แล้วลบอีก สามหมื่น ด้วยพลัง ขึ้นเต่าก๊อต
อืมผมโดนขึ้นเต่าก๊อต
ใช่ครับ จากนั้นครับไปครับโอ้คุณครับโจมตีครับผมโดยพลัง สองหมื่น ครับ โจมตีครับแล้วก็เลือก battle card หนึ่งใบบวกพลัง ห้าพัน ครับผมขอบวกให้ผู้เฒ่าเต่าครับแล้วก็มีโจการ์ดหนึ่งใบด้วยครับผม โจการ์ดครับอันนี้ผมเรียง skill นะฮะ skill มันเยอะแยะไปหมดเลยฮะ
โอเคครับตีใส่เบจิต้าด้วยพลังสองหมื่น
ใช่ครับ
ผมขอ intercept หนึ่งหมื่นครับผมนี่เอามากันในช่อง combo area ครับ
ได้ครับ
บวกหนึ่งหมื่นเป็นสามหมื่น
สามหมื่นเลย โหดมาก ลงครับผู้เฒ่าเต่าครับเพิ่งจั่วได้ฮะลงมาก็จั่วหนึ่งครับจั่วครับ
คุณมีบอร์ดเยอะจัง
จริงครับ จากนั้นครับผมเอาผู้เฒ่าเต่าครับ โจมตีครับโดยพลังหนึ่งหมื่นแต่มันตีไม่เข้าครับให้บวกอีกหนึ่งหมื่น
เป็นสองหมื่น
ใช่ครับ
ผมขอป้องกันด้วยพิกโกโลครับผมการ์ดห้าพัน
เฮ้ยเขามีชิวน้อย
ใช่ผมมีชิวห้าพัน
โอเคครับผมจบเธอแล้ว
โอเคครับสร้าง
ผมเหลือมืออยู่เจ็ดใบ
โอเคครับ stand and draw ครับผม
ครับผม
อืม charge energy ไหมสองสี่หกเจ็ดไม่ต้องชาร์จละกัน ผมขอเอาเบจิต้าโจมตีครับอ่ากดสั่งใช้ skill ก่อนครับสองสี่หกเจ็ดมือเจ็ดใบพอดีครับ
ครับ
บวกหมื่นห้าครับแล้วก็เมื่อตีจั่วหนึ่งจะเป็นสามหมื่นห้าโจมตีใส่โกคู
โอเคครับ เลขนี้อีกแล้วครับไม่ป้องกันครับรับด้วยไร
โอเคคุณโดนท่านี้ผม
ท่านี้คืออะไร
ผมขอลง เบจิต้า
โอ้ย เบจิต้าอีกแล้ว
จ่ายห้าครับผมเมื่อลงครับนำวิชกลับเข้าใต้กอง
ไม่นะวิช
ตอนนี้มือคุณเท่าไหร่ครับ
เอ้ยผมโดน duel แล้วแปดใบ
อ๋อแปดใบ ผมขอเอาอันนี้ตีตอดก่อนอ่ะ <laughs> สองหมื่นห้าครับ
แน่นอนครับผมต้องส่งชิลหนึ่งหมื่นให้เขาครับหมายเลขสิบแปด
โอเคครับผม อืม ยังไงดีนะ
เขาจะอออีกแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยังไงดีนะ ยังก่อนแล้วกันครับสามหมื่นห้าโจมตีใส่โกคูครับผม
ไม่รู้ สามหมื่นห้าเลยครับ
double strike
เยอะไปไหม
ตีเสียสอง life ครับผม
ส่งไปป้องกันครับผมชิน
โอเคครับเป็นสี่หมื่น
ครับผมเป็นชิลสี่หมื่น
ผมขอจบ turn เพียงเท่านี้
โอเคครับจังหวะนี้ผมต้องเอาคืน stand ครับ
โอ้พลังเอาออกก่อน
จั่วการ์ดขยับลงหนึ่งใบครับ Energy ครับผมจะตกกระดานแล้วฮะเยอะเกินนะหกใบ
หกใบแล้ว ผมมันยังห้าใบอยู่เลย
เขาโหดร้ายกับผมมากแต่เขามีสิทธิ์จะปิดเกมผมได้แต่ว่าผมก็ไม่ยอมเหมือนกันลงครับโงกุลครับไล่ห้าครับเยอะนะเหมือนเบจิต้าครับแต่ความสามารถก็คือลงมาลบพลังอีกฝ่ายได้สองหมื่นครับผมผมลบนี่ครับสองหมื่น
ไม่ลงเบจิต้าแล้วครับ
ไม่ครับผมไม่ค่อยอยาก duel กับเบจิต้าเท่าไหร่ครับ
โอเคครับผม
โอเคครับผมเอาผู้เฒ่าเต่าครับโจมตี
อ๋อเขาจะใช้วุ้นเต่าให้เป็นประโยชน์
ใช่ครับ
ผมปล่อยก็ได้
เออเขาปล่อยเลยไม่นะเศร้าฮะไม่เป็นไรครับโงกุลครับตีครับเรื่องบวกพลัง ห้าพัน ครับบวกพลังให้โงกุลครับแล้วก็จั่วกันหนึ่งใบครับ
ผมขอรับด้วยพลังชีวิตครับผม
โอเคครับเขาไม่วัดผมอาจจะวัดกับเขาแล้วมือมือเหลือกี่ใบครับ
สองสี่หกแปดครับ แต่ผมมี blocker นะครับ อย่าลืมครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับตีเลยครับสี่หมื่นว่าไงครับ
สี่หมื่น
แค่นี้เลย
ผมขอใช้ blocker แล้วกัน นี่ blocker
เออ เคลียร์เขาไม่ได้จบเธอแล้วครับ
โอเคครับ ผมเหลือเบจีต้า stand and draw ครับผม ผมขอลงทั้งก่อนครับ ลงมาจวนหนึ่ง
ได้เลยครับ
โอเค งั้นผมอย่างนี้เลยแล้วกัน ขวด leader ครับผม สามหมื่นห้า double strike แล้วผมขอใช้
ได้เลย
combo ครับ
ครับ
หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้า แปดหมื่น บวกแปดหมื่นครับผม จะเป็นแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
double strike โจมตีใส่ leader
นี่คืออะไรเขาปิดเกมไฮโลผมแล้ว
ใช่ผมไฮโลใส่คุณแล้ว
ไม่นะอย่างนี้ผมทำอะไรได้บ้าง
นี่ double strike
เท่าไหร่นะครับ
อ่าผมนับใหม่ บวกหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แปดหมื่นครับผม บวกแปดหมื่นจะเป็นแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
แปดหมื่นโอ้ ผมเหลือมืออยู่หกใบ จะไปพอได้ยังไง ไม่นะ
Double Strike
ผมกาดก่อน สองหมื่น สี่หมื่น หกหมื่น แล้วก็ บวกหมื่นห้าลบอีกห้าพันเท่ากับบวกสองหมื่นแล้วกัน
อ่าโอเค
เป็นสองหมื่นสี่หมื่นหกหมื่นแปดหมื่นแล้ว เก้าหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งแสน
แสนยังไงครับแสนห้าพัน
แสน แสนห้าพัน เท่าไหร่แล้วฝั่งนู้นแหละ
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับเพราะว่าคุณนับบวกไปแล้วนะอันนี้นี่
ผม ผมจะต้องมีอีกหมื่นห้า
คุณต้องเป็นของหมื่นห้าครับซึ่งมันไม่มีครับผม
ไม่มีครับ รับด้วยไรเอ
เออโอ้
อ
Final Flash
เออ ไม่มี final heal ด้วย โอ้ ตายครับ แตกสลายครับ ไม่พอฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นตัวสอนเล่นนะครับ ที่เอามาเล่นให้ดูนะครับผมสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถตามหาร้าน Official นะครับผม บางร้านนะฮะ ก็จะมีตัวสอนเล่นของ dragonball อยู่ที่ร้านแล้วนะครับผม
อ่าเพราะว่าการ์ดก็ใกล้จะเข้าแล้วเนาะ
ก็ไม่ค่อยใกล้เท่าไหร่นะครับเหลืออีกประมาณ สาม เดือน เพราะเข้าเดือน สอง นะครับ แต่ว่าก็มีเปิด
อืม
pre-order ไปแล้วสำหรับใครที่พลาดก็รอวันของออกก็ได้นะครับผม หรืออาจจะมี pre-order อีกรอบนะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับผม
อืมโอเคครับ
โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมกัปตันปอ
และผมกัปตันไม้
ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดี